เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจ ไม่เคยหลอกใครให้เสียหลัก
อ่า
คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอนั้นบายจาก
กินเขา
เธอมายิ้มให้กันถ้าเธอไม่ได้คิดอะไร เธอทำแบบนี้ที่ไรก็ทำให้ใจฉันหวั่นไหวเธอเอาไปแล้วทั้งใจไม่เหลืออะไรไว้เลยเธอ
เนตัน สาวสวยอยู่ข้างๆอ่ะ อันนี้เนตัน อันนี้เนเงิน เอออ่ะ เออ อันนี้
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัดปัดปัด